เพราะเมื่อไม่นานมานี้ดิฉันเพิ่งได้ฟังเรื่องเล่าจากสามี ที่มันเป็นคำตอบของข้อสงสัยที่ดิฉันเก็บไว้มานาน ดิฉันมีสามีทำงานรับราชการเขาจะไปอบรมทางราชการอยู่บ่อยๆ จึงมีเพื่อนมากหน้าหลายตาหลายจังหวัดเป็นเรื่องปกติ และบ่อยครั้งสามีของดิฉันก็ไปแวะเยี่ยมสังสรรค์กับเพื่อนใหม่ๆบ้าง หรือไปต่างจังหวัดบ้างก็มีเป็นครั้งคราไป ครั้งนี้ก็เหมือนกัน สามีดิฉันมาชวนดิฉันไปบ้านเพื่อนเขาคนหนึ่งที่ต่างจังหวัด สามีบอกว่าเพื่อนๆเขาจะนัดไปสังสรรค์กันหน่อยสักประมาณ 7-8 คน แต่ยังขาดแม่ครัวฝีมือดีก็เลยมาชวนดิฉันไปช่วยทำอาหารให้ ดิฉันก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรไป จนกระทั่งถึงวันเดินทาง เราไปถึงบ้านเพื่อนของสามีกันก็ช่วงเย็นมากแล้ว ที่นั่นเป็นบ้านพักราชการที่ปลูกห่างจากชุมชนพอสมควร เรียกได้ว่าแทบจะอยู่ท้ายป่าหลังหมู่บ้านเลยทีเดียว สภาพบ้านเป็นบ้านไม้สองชั้นดูทรุดโทรม ราวกับว่าไม่มีใครอยู่มาก่อน แต่รอบๆตัวบ้านมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมหลายต้นดูบรรยากาศครึ้มๆ จนน่าขนลุก หน้าบ้านมีแคร่เก่าๆตัวหนึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆโคนต้นไม้ใหญ่ หลังจากที่สามีแนะนำเพื่อนๆของเขาให้ดิฉันรู้จักแล้ว ภรรยาเจ้าของบ้านพักก็พาดิฉันไปดูที่พักและที่เก็บสัมภาระ พอเข้าไปในบ้านถัดจากประตูหน้าบ้านไปก็จะเป็นชุดเก้าอี้ไม้สำหรับรับแขก มองไปทางด้านขวามือจะมีโถงเล็กๆที่มีตู้เก็บของสูงเท่าเอว วางกั้นอยู่ระหว่างโถงรับแขกกับโถงเล็กๆด้านข้างนั้น ภรรยาเจ้าของบ้านพักพาดิฉันเดินเข้าไปในโถงเล็กๆที่ดิฉันเห็น ดิฉันเดินตามไปแล้วก็ดูไปรอบๆแถวนั้นมองขึ้นไปบนเพดาน น่าแปลกใจที่บ้านพักข้าราชการทำไมเขาทำฝ้าเพดานไว้สูงกว่าปกติ จนมันดูแล้วรู้สึกโล่งแต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกวังเวงไปด้วยในตัว ยิ่งบวกกับช่วงเย็นๆแสงสว่างจากภายนอกเริ่มหดหายแล้ว ก็ยิ่งชวนให้ดิฉันขนลุกขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ภรรยาเจ้าของบ้านเดินไปเปิดหน้าต่างให้แสงเข้ามาตรงโถงนั้น ดิฉันมองออกไปตรงหน้าต่างนั้นก็มองเห็นรั้วหน้าบ้านและลานหน้าบ้าน พอดิฉันเดินออกไปดูตรงหน้าต่างใกล้ๆมองไปด้านซ้ายมือก็เห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เห็นพวกผู้ชายกำลังช่วยกันหามแคร่ไม้ที่อยู่ใกล้ๆโคนต้นไม้นั้นมาตรงลานหน้าบ้าน ภรรยาเจ้าของบ้านบอกกับดิฉันว่า ขอโทษด้วยที่ไม่มีเตียงรับรองมีแต่ที่นอนปูนอนกับพื้นให้ เพราะเขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่กันวันนี้เป็นคืนที่สอง อะไรๆก็เลยดูยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ หลังจากเก็บสัมภาระแล้ว ก็พากันไปดูที่หลังบ้านเพื่อจะจัดเตรียมสิ่งของมาทำอาหารกัน พอเปิดประตูหลังบ้านออกไปก็ทำให้ดิฉันแทบช็อก เพราะหลังบ้านเป็นป่ารกมาก สิ่งแรกที่คิดขึ้นมาในหัวตอนนั้นก็คือ งู เพราะดิฉันเป็นคนกลัวงูมากแต่ก็พยายามเก็บอาการไว้ไม่ได้พูดอะไรออกไป ตรงบริเวณหลังบ้านมีหลังคาเป็นชายคายื่นออกไปเป็นเหมือนกันสาด ที่พื้นเป็นพื้นปูนผิวไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่แต่ก็มีรอยร้าวที่พื้นบ้างเป็นหย่อมๆไม่ไกลจากประตูหลังบ้านมีเตาถ่านเก่าๆวางอยู่ข้างๆเตาแก๊ส แล้วก็มีอ่างล้างจานแบบสำเร็จรูปเก่าๆที่เคลื่อนที่ได้วางอยู่ไม่ไกลกัน ดิฉันกับภรรยาเจ้าของบ้านพากันเก็บกวาดตรงครัวหลังบ้านนั้นอยู่สักพัก แล้วอยู่ๆก็มีเสียงตะโกนมาจากทางหน้าบ้าน พอพากันเดินไปดู ก็เจอกลุ่มสามีกับเพื่อนที่นั่งเล่นกันอยู่ตรงแคร่หน้าบ้านชี้มือไปที่รั้วหน้าบ้าน พอมองไปก็เจอลุงแก่ๆกับสามล้อทรงโบราณที่มันมีหลังคากันแดดเหมือนในหนังย้อนยุค เสียงภรรยาเจ้าของบ้านตะโกนออกไปบอกให้ลุงปั่นสามล้อเข้ามาเลย พอลุงเข็นสามล้อเข้ามาที่หน้าบ้าน ก็เห็นข้างในสามล้อลุงเต็มไปด้วยถุงผักมะละกอมะเขือเทศแล้วก็พวกหมูพวกไก่ และเครื่องดื่มต่างๆ ภรรยาเจ้าของบ้านก็เลยบอกให้ลุงขนมาไว้ด้านหลังในครัวเลย ดิฉันก็เลยเข้าไปเตรียมพวกภาชนะที่จะเอามาใส่ผักล้างผักแล้วก็ใส่พวกเนื้อหมูเนื้อไก่ในครัว ลุงคนนั้นก็ทยอยขนของมาไว้ในครัวพอเจอดิฉันลุงแกก็ถามว่าจะให้วางตรงไหน ดิฉันก็พยายามชี้ให้ลุงวางตรงใกล้ๆแถวนั้นก่อน แต่สิ่งหนึ่งมันก็แวบขึ้นมาจนชวนให้ดิฉันต้องอดสงสัยไม่ได้ เพราะอาการของลุงคนนั้นดูลนลานยังไงไม่รู้ เหมือนพยายามมองซ้ายมองขวามองไปรอบๆราวกับคนตื่นกลัวอะไรบางอย่างจนสังเกตเห็นได้ชัด แล้วพอลุงขนของมาที่ครัวเที่ยวสุดท้าย อยู่ๆก็ได้ยินเสียงภรรยาเจ้าของบ้านร้องเอะอะขึ้น ดิฉันรีบวิ่งไปดู เห็นแต่ลุงเดินหอบของเต็มสองมือแต่ที่พื้นเหมือนมีถุงอะไรตกอยู่ที่พื้น พอดิฉันเดินไปใกล้ๆถึงเห็นว่าเป็นถุงพวกเครื่องในตกแตกอยู่ที่พื้นมีเลือดกระจายอยู่ที่พื้นพอสมควร ลุงรีบเดินอุ้มของไปเก็บในครัวภรรยาเจ้าของบ้านรีบเดินไปหลังบ้านหาอะไรมาใส่ของที่ตกเกลื่อน วินาทีนั้นเองอยู่ๆดิฉันก็ได้กลิ่นคาวเลือดที่พื้นคลุ้งมาเตะที่จมูกดิฉันอย่างแรง แล้วก็รู้สึกเหมือนมีอะไรเย็นๆเคลื่อนที่ผ่านตัวดิฉันไป มันเย็นวาบแล้วก็หายเย็นแบบเหมือนสิ่งนั้นมันเคลื่อนที่ผ่านไป แล้วก็รู้สึกเหมือนมีใครยืนมองดิฉันอยู่ตรงชานพักบันไดจนดิฉันอดไม่ได้ที่จะต้องหันไปมอง พอหันไปมองแล้วก็เห็นแค่บันไดทางขึ้นไปชานพักที่ว่างเปล่า ภาพแสงสลัวสลัวตรงทางขึ้นบันไดทำให้ดิฉันขนลุกซู่ขึ้นมาทันที รู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก แล้วภรรยาเจ้าของบ้านก็ถือหม้อแขกเดินมาพร้อมกับลุงสามล้อคนนั้น พอมาถึงลุงแกขอโทษดิฉันขอโทษภรรยาเจ้าของบ้านที่แกทำถุงเครื่องในตกพื้น แกจะช่วยพวกเราเก็บแต่ภรรยาเจ้าของบ้านบอกไม่ต้องหรอกลุงเดี๋ยวเราจัดการเอง แล้วลุงก็ก้มตัวโค้งของโทษพวกเราอยู่หลายรอบ จนดิฉันสังเกตเห็นว่าตอนลุงก้มลงของโทษพวกเราตาลุงแอบมองไปชานพักบันได ราวกับว่ามองใครอีกคนอยู่ตรงนั้น แล้วก็รีบลนลานขอตัวกลับทันที หลังจากพากันทำกับข้าวในครัวอยู่พักใหญ่ เพื่อนๆของสามีก็เริ่มทยอยมากันทีละคนสองคน บางคนก็มาช่วยยกพวกโต๊ะเก้าอี้และพวกเครื่องดื่มต่างๆไปจัดไว้อยู่แถวลานหน้าบ้าน บางคนก็มาช่วยจัดไฟส่องสว่างให้ส่องไปถึงบริเวณที่กลุ่มเพื่อนและสามีนั่งคุยกันอยู่ นั่งเล่นตรงเก้าอี้ไม้หน้าบ้าน ดูกลุ่มพวกเพื่อนๆสามีนั่งคุยกันสูบบุหรี่กันควันขโมง แต่รู้สึกคนจะบางตาลงสงสัยคงขอตัวกลับกันไปบ้างแล้ว มองไปที่แคร่ข้างๆโต๊ะที่พวกเพื่อนๆสามีนั่งกินกันอยู่ เห็นผู้ชายคนหนึ่งนอนราบไปกับพื้นแคร่ ดิฉันเลยลุกไปบอกสามีว่าเพื่อนเขาเมาแล้วพาไปนอนข้างในบ้านดีไหม นอนตรงนี้น้ำค้างมันลงเดี่ยวจะไม่สบายนะ แล้วคนที่นอนอยู่ตรงแคร่ก็ลุกพรวดขึ้นมานั่งแล้วก็หัวเราะ เปล่าครับผมนอนนับดาวเฉยๆผมไม่ได้เมา อ้าวแล้วกันดิฉันก็เลยพล่อยทำให้ทุกคนขำออกมาซะงั้น หลังจากนั้นไม่นานพอภรรยาเจ้าของบ้านอาบน้ำออกมา เสร็จ ดิฉันก็ขอตัวไปเข้านอนก่อน ทุกคนก็กล่าวราตรีสวัสดิ์กับดิฉันแล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงสามีหรอก ถ้ามันเมาแล้วจะหิ้วปีกไปส่ง พอสวดมนต์เข้านอนเสร็จด้วยความเพลียจากการเดินทาง จึงทำให้ดิฉันพอหัวถึงหมอนก็หลับไปทันที มารู้ตัวกลางดึกตอนรู้สึกหนาวๆแล้วพยายามจะดึงผ้าห่มมาห่ม พอลืมตาตื่นขึ้นก็เห็นในห้องปิดไฟจนมืดมีแค่แสงสลัวจากภายนอกลอดเข้ามา ตามช่องหน้าต่างบ้างช่องกระจกบ้าง ดิฉันลุกขึ้นพยายามจะดึงผ้าห่มที่อยู่ปลายเท้า แล้วก็ได้ยินเหมือนมีเสียงใครพูดอะไรดังแว่วเข้ามาจากข้างนอก เป็นเสียงเหมือนคนเมาพูดแบบลิ้นพันกัน ยิ้มหน่อยสิจะยิ้มยิ้ม พอดิฉันได้ยินก็นึกในใจป่านนี้แล้วยังไม่เลิกกินกันอีกหรือนี่ แล้วพอดิฉันหันไปมองภรรยาเจ้าของบ้านที่นอนอยู่ข้างๆเท่านั้นแหละ ดิฉันก็ถึงกับตกใจจนเกือบจะร้องเสียงดังออกมา เฮ้ยทำไมสามีเรามานอนอยู่ข้างๆตั้งแต่เมื่อไหร่ พอดิฉันตั้งสติได้ก็อดสงสัยไม่ได้ อ้าวแล้วข้างนอกนั้นมีใครยังดื่มกันอยู่อีก ด้วยความสงสัยดิฉันก็เลยคลานไปทางปลายเท้าแล้วก็เปิดมุ้ง คลานออกไปตรงริมหน้าต่างแล้วก็เอื้อมมือไปแง้มบานหน้าต่างให้อ้าออกช้าๆ จนเห็นเป็นช่องพอมองลอดไปได้ ดิฉันก็ค่อยๆชะโงกหน้าเข้าไปแอบดูใกล้ๆ พอมองออกไปตรงลานหน้าบ้านก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งหลับอยู่ที่เก้าอี้ พอกวาดสายตาไปทางต้นไม้ใหญ่ เท่านั้นแหละขนหัวดิฉันก็ลุกตั้งเสียวสันหลังวับขึ้นมาทันที เมื่อมองเห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนแคร่ แล้วมีผู้หญิงผมยาวลากพื้นกำลังขี่คอผู้ชายคนนั้นอยู่ ดิฉันรีบก้มหัวลงจะร้องก็ไม่กล้าร้อง รีบหันหลังคลานกลับไปตรงมุ้ง พอจะเปิดมุ้งขึ้นหางตาดิฉันก็เหมือนเห็นอะไรอยู่ตรงมุมชุดรับแขกมืดๆ พอมองไปก็เห็นคล้ายๆมีอะไรนั่งอยู่ตรงชุดรับแขกเป็นร่างดำทะมึน แล้วเท้าดิฉันก็เย็นเฉียบขึ้นมาทันทีราวกับว่าจะมีมืออะไรมาจับที่เท้าดิฉัน จนทำให้ดิฉันรีบพุ่งตัวเข้าไปในมุ้งเอาผ้าห่มคลุมโปงทั้งตัว พลางกัดฟันตัวเองไว้ไม่ให้ร้องออกมา หลังจากกลับมาจากต่างจังหวัดครั้งนั้น ดิฉันก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้สามีฟัง เพราะดิฉันคิดว่ามันอาจจะเกิดจากความกลัวของดิฉันเองก็ได้ ถึงได้ทำให้เห็นอะไรพวกนั้น แต่ไม่นานหลังจากนั้น1 เดือนผ่านไป สามีดิฉันก็มาบอกข่าวร้ายว่าเพื่อนเขาที่อยู่ที่บ้านหลังนั้นได้เสียชีวิตแล้ว ก่อนจะไปงานศพเพื่อนคนนั้นสามีก็เล่าให้ฟังว่า คืนก่อนจะรู้ว่าเพื่อนเสียเขาได้ฝันเห็นเพื่อนมาหา แล้วมาบอกว่าจะแต่งงานใหม่เลยพาผู้หญิงมาแนะนำให้รู้จัก แต่ในฝันจำได้ว่าผู้หญิงคนนั้นผมยาวมากแทบจะถึงพื้นเลย พอสามีดิฉันเล่าจบมันก็ทำให้ดิฉันขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ภาพผู้หญิงผมยาวที่เห็นในคืนนั้นแวบขึ้นมาในหัวดิฉันทันที แต่ดิฉันก็ไม่กล้าเล่าเรื่องผู้หญิงผมยาวในคืนนั้นให้สามีฟัง จนกระทั่งเวลาผ่านไปหลายปี เก็บงำความสงสัยในสิ่งที่ดิฉันเห็นนั้นไว้กับตัวมาตลอด ว่าสิ่งที่เราเจอมันใช่จริงหรือ จนเมื่อไม่นานมานี้ อยู่ๆวันหนึ่งสามีก็ได้มาเล่าให้ฟังว่าเขาได้รู้จักกับเพื่อนข้าราชการคนหนึ่ง เพื่อนคนนั้นได้มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประวัติบ้านหลังนั้น ว่าครั้งหนึ่งเขาก็เคยถูกย้ายให้ไปพักที่บ้านหลังนั้น และมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นมากมายภายในบ้าน จนถึงขั้นภรรยาตัวเองกลายเป็นคนเสียสติไปเลย เขาเลยไปถามชาวบ้านแถวนั้น ชาวบ้านแถวนั้นจึงเล่าให้ฟังว่า เดิมบ้านพักหลังนั้นเป็นบ้านพักของข้าราชการผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง อาศัยอยู่กับภรรยาเพียง2 คนแต่ทั้งคู่ไม่มีลูกด้วยกันวันหนึ่งก็เลยเอาหลานผู้หญิงมาเลี้ยงเหมือนลูก ส่งเสียให้เรียนดีๆตั้งแต่เล็กจ้างแม้กระทั่งครูมาสอนพิเศษที่บ้าน แต่พอหลานใกล้จะโตเป็นสาวก็เหมือนกับว่าไม่ตั้งใจเรียนชอบเกเรติดเพื่อนแล้วสุดท้ายก็เรียนไม่จบ และเอาแต่เที่ยวเตร่ไปวันๆวันหนึ่งชาวบ้านก็ได้ยินผู้หญิงทะเลาะเอตโรกันเสียงดังออกมาจากบ้านพักหลังนั้น คล้ายๆกับว่าทะเลาะกันเรื่องห้ามไม่ให้หลานสาวไปเที่ยวกลางคืนอีกถ้าไปเที่ยวอีกจะส่งกลับต่างจังหวัด เสียงทะเลาะกันอยู่ครู่ใหญ่แล้วก็เงียบไป และหลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นานชาวบ้านก็ได้ยินข่าวว่าภรรยาที่บ้านหลังนั้นเสียชีวิต ข้าราชการผู้ใหญ่คนนั้นแจ้งกับทางวัดว่าภรรยาเขาเสียชีวิตเพราะป่วยเรื้อรังมานาน แต่ทางสัปเหร่อกลับออกมาเล่าให้ชาวบ้านฟังอีกอย่างหนึ่ง จนชาวบ้านลือกันไปว่าภรรยาเจ้าของบ้านตกบันไดคอหักเสียชีวิต หลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตไป รู้สึกว่าข้าราชการคนนั้นจะหวงหลานสาวเป็นพิเศษมีผู้ชายมาพูดด้วยกับหลานสาวไม่ได้จะดุดังลั่นตลอด แต่แล้วไม่นานข้าราชการผู้ใหญ่คนนั้นก็ล้มป่วยลง จนต้องนอนซมอยู่แต่ในบ้าน3 วันดี4 วันไข้ลางานเป็นพักๆมีครั้งหนึ่งถึงกับนอนซมจนต้องเรียกให้หมอมารักษาถึงที่บ้าน หลังจากหมอหนุ่มมาดูอาการให้วันนั้นแล้ว ไม่รู้ว่าคนไข้อาการหนักหรือเพราะอยากเห็นหน้าหลานสาวเจ้าของบ้าน ดูเหมือนหมอหนุ่มจะแวะเวียนมาบ้านหลังนั้นบ่อยเป็นพิเศษ จนกระทั่งวันหนึ่งชาวบ้านก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันของคนในบ้านหลังนั้นดังลั่นออกมาอีก คล้ายๆจับได้ว่าหลานสาวไปแอบมีอะไรกันกับผู้ชายในบ้านตัวเอง มีการด่าทอกันรุนแรงถึงขั้นตัดญาติขาดมิตรกันเลย ก่อนจะได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องออกมาจนสุดเสียงแล้วทุกอย่างก็เงียบไป หลังจากนั้นชาวบ้านก็ไม่เห็นหลานสาวคนนั้นออกมาจากบ้านอีก จนชาวบ้านต่างสงสัยกันหรือว่าท่านจะส่งหลานสาวตัวเองกลับไปอยู่ต่างจังหวัดแล้ว วันหนึ่งมีคนเดินผ่านไปทางบ้านหลังนั้นแล้วก็ได้ยินเสียงคนลากโซ่ครืนครืนอยู่ในบ้าน ชายคนนั้นคิดว่าตัวเองหูแว่วเลยหยุดมองไปที่บ้านหลังนั้น เห็นบ้านหลังนั้นมีกุญแจคล้องโซ่ล็อกไว้ที่หน้าบ้านก็รู้ว่าไม่มีใครอยู่ในบ้าน เลยเดินเข้าไปเกาะตรงรั้วบ้านชะเง้อมองหาที่มาของเสียงโซ่ตรวน แต่ก็เงียบไม่มีอะไร ตั้งแต่วันนั้นหลังจากชายคนนั้นเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนฟัง ชาวบ้านก็ลือกันไปอีกว่าข้าราชการผู้ใหญ่คนนั้นจับหลานสาวตัวเองใส่โซ่ตรวนขังไว้ภายในบ้าน พอเวลาผ่านไประยะหนึ่ง หมอหนุ่มก็ยังแวะเวียนมาดูอาการของข้าราชการคนนั้นอยู่บ่อยๆ แต่ไม่เพียงมาดูอาการเท่านั้นกลับนำเอาอาหารของฝากติดไม้ติดมือมาด้วย แล้ววันหนึ่งมีชาวบ้านเห็นหมอหนุ่มเข้าไปในบ้านหลังนั้นตอนเย็นแต่ก็กลับออกมาอีกทีตอนสว่างเลย และในช่วงนั้นเองที่หลานสาวของข้าราชการผู้ใหญ่เริ่มออกมาให้คนแถวนั้นเห็น จนชาวบ้านคิดว่าสงสัยอาการท่านจะหนักแล้วเลยให้หลานสาวกลับมาดูแล นับจากวันนั้นก็รู้สึกว่าหมอหนุ่มจะแวะไปค้างที่บ้านข้าราชการผู้ใหญ่คนนั้นแทบจะทุกคืนก็ว่าได้ จนชาวบ้านเข้าใจว่าหมอหนุ่มคงถึงขั้นตกหล่องปล่องชิ้นกับหลานสาวเจ้าของบ้านแล้ว ช่วงที่คบกันกับหมอคนนั้นหลานสาวได้แอบเอาพวกสร้อยทองของมีค่าต่างๆในบ้าน มาขายให้กับคนในหมู่บ้านอ้างว่าจะเอาเงินไปรักษาพ่อเลี้ยง แต่ชาวบ้านเขากลับลือกันไปอีกอย่างว่าเธอเอาเงินทองเหล่านั้นมาจับจ่ายฟุ่มเฟือยกับการแต่งตัว แล้วก็เที่ยวกลางคืน จนเวลาผ่านไปหลังจากที่เป็นแฟนกับหมอหนุ่มได้พักหนึ่ง ความรักก็เริ่มจืดจางนานๆทีถึงจะเห็นหมอหนุ่มแวะมาหาสักครั้ง ไม่นานชาวบ้านแถวนั้นก็เห็นหลานสาวคนนั้น พาหนุ่มอีกคนมาค้างที่บ้านในวันที่หมอหนุ่มไม่ได้มาหา ทั้งสองแอบคบหากันอยู่พักใหญ่ แล้ววันหนึ่งความจริงก็ปรากฏเมื่อหมอหนุ่มมาเจอหญิงสาวอยู่กับผู้ชายในบ้าน2 ต่อ 2จนเกิดการทะเลาะกันขึ้นภายในบ้านเสียงดังระงมปนไปกับเสียงไอของข้าราชการผู้ใหญ่ ที่ลอยมากกับสายลมยามค่ำคืน จนชาวบ้านต่างเอือมระอากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์วันนั้นชาวบ้านก็ไม่ค่อยเห็นคนในบ้านหรือหลานสาวออกมาจากบ้านเท่าไหร่ คล้ายๆจะเก็บตัวกันอยู่เงียบๆ กระทั่งเช้าวันหนึ่งก็มีชาวบ้านแถวนั้นมายืนมุงดูกันเป็นกลุ่มใหญ่อยู่แถวรั้วหน้าบ้านพัก เพราะมีคนพบศพหลานสาวคนนั้นผูกคอตายห้อยตรงเตงอยู่ที่ต้นไม้หน้าบ้าน เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบหลังจากเอาศพหลานสาวเจ้าของบ้านลงมาจากต้นไม้ใหญ่ พอเข้าไปสำรวจในบ้านพักก็พบศพหมอหนุ่มนั่งตัวเขียวก้มหน้าอยู่ที่เก้าอี้รับแขกด้านหน้า เมื่อขึ้นไปดูบนบ้านก็เจอข้าราชการผู้ใหญ่คนนั้นนอนตายตาถลนที่คอมีรอยเขียวคล้ำ ที่ขามีโซ่ตรวนลามไว้กับเสาบ้านพอตรวจสอบสภาพศพ ถึงรู้ว่าข้าราชการผู้ใหญ่คนนั้นไม่มีลิ้นเหมือนโดนตัดลิ้นออกมาหลายเดือนแล้ว และที่ข้อเท้าก็มีสภาพช้ำเลือดช้ำหนองจากการโดนรัดโซ่ตรวนมานาน พอเล่ามาถึงตรงนี้ดิฉันก็ตกใจมาก โหจริงหรือนี่ เสียงโซ่ตรวนที่ดิฉันได้ยินนั่นก็คือเสียงโซ่ที่ล่ามข้าราชการผู้ใหญ่คนนั้นไว้หรอกหรือ แล้วที่รู้สึกว่ามีคนมองดิฉันอยู่ตรงชานพักบันไดนั่นก็คือภรรยาที่ตกบันไดลงมาคอหักตายหรือ และเงาดำๆที่เห็นนั่งอยู่ตรงเก้าอี้รับแขกนั้นก็คือหมอหนุ่มคนนั้นเองหรือ พอคิดขึ้นมาได้ดิฉันก็ขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัวทันที ที่แท้ผู้หญิงผมยาวที่เห็นคืนนั้นก็คือหลานสาวที่ผูกคอตายตรงต้นไม้ใหญ่ข้างบ้านนั่นเอง โหยขนลุกเลยคะ หลังจากผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตบ้านหลังนั้นก็ถูกใส่กุญแจปิดตาย มีชาวบ้านที่สัญจรไปมาแถวนั้นถ้าผ่านมาดึกๆบางครั้งก็เห็นมีผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นั้น บางที่มีเด็กๆรอดรั้วเข้าไปวิ่งเล่นกันรอบๆบ้านหลังนั้น ช่วงโพล้เพล้ก็เจอผู้หญิงผมยาวยืนมองลงมาจากหน้าต่างชั้นสอง จนเด็กๆพากันกลัววิ่งหนีกระเจิงแล้วมาเล่าให้พวกผู้ใหญ่ฟัง พอชาวบ้านทราบข่าวเขาก็เลยห้ามไม่ให้เด็กๆไปวิ่งเล่นแถวนั้นอีก แต่มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้คนแถวนั้นอกสั่นขวัญแขวน มีหนุ่มต่างถิ่นมาทำงานที่นี้ใหม่ๆ เขารับจ้างปั่นสามล้อรับส่งคนไปทั่ว วันหนึ่งปั่นสามล้อผ่านมาทางบ้านหลังนั้นช่วงพลบค่ำ แล้วก็เจอผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งนั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้านใต้ต้นไม้ใหญ่ หนุ่มปั่นสามล้อคนนั้นไม่รู้เรื่องบ้านหลังนั้นมาก่อน พอเห็นหญิงผมยาวโบกมือให้ก็เลยจอดรถลงไปทักทาย แล้วไม่นานหนุ่มปั่นสามล้อคนนั้นก็หายเข้าไปในบ้านหลังนั้นพร้อมกับผู้หญิงผมยาว จนกระทั่งเช้าหนุ่มคนนั้นมารู้ตัวอีกทีก็พบว่าตัวเองติดอยู่ในบ้าน หาทางออกไม่ได้จนต้องร้องให้คนมาช่วย พอชาวบ้านผ่านไปมาได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วยจึงเข้าไปช่วยเหลือออกมา ก็พากันฉงนว่าประตูถูกปิดล็อกโซ่จากภายนอกทั้งหมดหน้าต่างก็มีกรงเหล็กดัด แล้วชายคนดังกล่าวเข้าไปอยู่ในบ้านได้อย่างไร พอเหตุการณ์นั้นผ่านไปชาวบ้านก็ไม่มีใครกล้าผ่านไปมาตามเส้นทางนั้นอีกเลย ทิ้งเวลาทอดยาวไปหลายปีก็มีข้าราชการคนใหม่ย้ายมาอยู่บ้านหลังนั้น แต่อยู่ได้ไม่นานก็ต้องมีอันเป็นไปต้องลาออกจากราชการบ้างหรือไม่ก็ป่วยบ้าง บางรายถึงขั้นมีคนเสียชีวิตภายในบ้าน สุดท้ายบ้านหลังนั้นก็เลยถูกทิ้งไว้แบบนั้นจนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นบ้านร้างเลยก็ว่าได้ เรื่องราวก็มีอยู่แค่นี้แหละคะ พอสามีเล่าจบดิฉันก็นึกอยู่ในใจถ้ารู้อย่างนี้ดิฉันจะไม่ไปบ้านหลังนั้นเด็ดขาด เพราะจนถึงทุกวันนี้ภาพผู้หญิงผมยาวที่นั่งขี่คอผู้ชายคนนั้นอยู่ใต้ต้นไม้ก็ยังติดตาดิฉันอยู่ไม่หาย นึกขึ้นมาทีไรมันก็แทบจะทำให้ดิฉันไม่กล้าเดินไปไหนคนเดียวในที่มืดๆเลยคะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา